งานวันนี้ล้นๆนะฮะใช้คำว่าล้นๆเลยมีประกอบสำหรับงานประกอบนะประมาณสามสิบเครื่องแล้วก็การ์ดจอแยกที่เตรียมแพ็คส่งอีกประมาณราวๆสิบกว่ารุ่นสิบกว่าแบบนะครับผมหลังจากที่คลิปใน TikTok แล้วก็ YouTube on air ออกไปเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ให้ความให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับการ์ดจอร้านเรานะครับก็เรียกง่ายๆว่าสภาพการ์ดจอมือสองร้านเราไม่ต้องลุ้นนะครับเอาไปก็คือไม่ต้องลุ้นเลยเสียเปลี่ยนสวนให้แล้วก็มีประกันไม่มีเกลือไม่มีสนิมแถมให้คุณแน่นอนพัดลมไม่สั่นไม่คลอนไม่ดังแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคมาดูงานวันนี้กันนะครับอันนี้ก็คือเป็นประมาณหนึ่งใช้คำว่าประมาณหนึ่งให้ดูก็แล้วกันนะครับ อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่ อ่ะอยู่บนเก้าอี้เลยเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้เป็น ไอ ห้า Gen สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย Viper ครับแล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิกการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ หก จิกนะครับผมแล้วก็การ์ดจอแล้วก็ power supply ครับเป็น Aerocool หกร้อย วัตต์เคสลูกค้าเลือกเป็นของเอ่อ ไอ ที Sona ตัว Vampire นะครับทุกอย่างใหม่หมดประกันสามปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองรับประกันร้านให้สามเดือนเครื่องนี้น่าจบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไหมโดยประมาณ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับประมาณนี้นะครับผมอ่าโอเคมาดูเครื่องนี้ สี่หมื่นแปดพัน ครับ สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยเป็น ซี พี ยู ไอ ห้า สิบสาม หกร้อย เค ครับ ไอ ห้า สิบสาม หกร้อย หกร้อย เค ก็คือเจนล่าสุดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวแรมเป็น Viper สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย นะครับผมแล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิกการ์ดจอตัวนี้เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ สิบ จิก โอ ซี จากการแหลกสี่พัดลมครับพัดลมด้านล่างสองตัวแล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งตัวตามนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเค power supply เป็น Thermaltake ที อาร์ ทู เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทครับชุดน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม อยู่ด้านบนนะครับจบตามนี้เรียบร้อยเคสเป็นของ Tsunami Vision หนึ่งสองหกสอง นะครับเมมบอร์ดตัวนี้เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับจาก ASRock นั่นเองนะครับแล้วก็เคสก็เป็นตู้ปลาพัดลมในเครื่องเครื่องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวเพราะว่ามันเป็นตัวเวอร์ชันสองนั่นเองนะครับได้พัดลมกากเพชรด้วยโคตรสวยนะครับผมจบไป สี่หมื่นแปดพัน ครับทุกอย่างใหม่หมดประกันสามปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองครับรับประกันร้านให้หนึ่งปีแต่ว่าการ์ดจอตัวนี้ประกันศูนย์เหลือเกือบเกือบสองปีนะครับสภาพใหม่กริบนะครับในงบ สี่หมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็ได้ เจนล่าสุดเลยคือ ไอ ห้า สิบสาม สามศูนย์แปดศูนย์ แรม สิบหก อาร์ จี บี นะครับอ่ะมาดูเครื่องนี้ต่อฮะ สี่หมื่น ไปแล้วเครื่องนี้ สองหมื่นห้าพัน ครับคุณผู้ชมครับ สองหมื่นห้าพันสามร้อย เก้าสิบ นะครับ ได้ ไอ เจ็ด สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ นะครับ สิบสอง เจ็ดร้อย เอฟ สิบ core ยี่สิบ thread เทอร์โบ สี่จุดเก้า ครับ แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก การ์ดจอตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ แปด จิก นะครับ Power Supply เป็น หกร้อย วัตต์จาก Aerocool ครับ เมมบอร์ดเป็น ASRock เอช หกหนึ่งศูนย์ ครับ เคสเป็นของ ไอ ที Sonas Diamond ใหม่หมด สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ สาม เดือน แต่ว่า อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ประกันศูนย์เหลือประมาณราวๆ หนึ่ง ปีนะครับผม อ่ะโอเค เครื่องต่อมาครับ เครื่องนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ จริงๆ เครื่องนี้ถ่ายไปแล้วเมื่อวานนะครับผม แต่ลูกค้าอ่ายังไม่ได้โทรนัดให้เราไปส่งนะครับผม เครื่องนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน อ่ะอีกรอบนึงก็ได้ไม่เป็นไรครับ ไอ เก้า สิบสาม เก้าร้อย เค ครับ ก็คือ Gen สิบสาม นั่นเองครับ แรม สามสิบสอง จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี หนึ่ง เทราไบต์ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ สิบ จิก โอ ซี จาก Galax ครับ พัดลม สี่ ตัวฮะตัวนี้ แล้วก็ที่ค้ำการ์ดจอครับ Watch Your Game ครับผมจาก Galax นั่นเองนะครับผม พัดลมในเครื่องเครื่องนี้ สิบ ตัวชุดน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม จาก ไอ ดี Cooling ครับ เมมบอร์ดตัวนี้ แซด หกเก้าศูนย์ จาก ASUS Prime นั่นเอง จบเจ้าจำจำ Power Supply เป็น Thermaltake ที อาร์ ทู นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ ก็คือจบตามนี้เลยในงบ เจ็ดสิบสาม เค นะครับสำหรับเครื่องนี้มีรีโมทเปลี่ยนไฟนะพัดลมในเครื่อง สิบ ตัว เพราะว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเค ตามนี้จบเจ้าสำหรับงานวันนี้นี่มาดูมาดูการ์ดจอ การ์ดจอมาลงเยอะมากครับ อันนี้ร้อยกว่าตัวนะ อยู่ตรงนี้อยู่ในกล่องตรงนี้ แล้วตรงนี้ที่แกะแล้ว อันนี้รู้สึกน่าเป็นงานส่งไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ที่แกะออกมาแล้วนี่อันนี้คือผ่าน คิว ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างเพิ่งไปอะไรเรียบร้อยมาหมดแล้วนะครับ เหลือลำเลียงขึ้นชั้นแค่นั้นเองครับ ส่วนตัวนี้กองนี้ยังไม่ผ่าน คิว ซี ครับเพิ่งมา ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ายังไม่ผ่าน คิว ซี อะไรอย่างนั้นนะ ยังไม่ได้เช็ค คิว ซี ครับ รอเช็ค คิว ซี ถ้าผ่าน คิว ซี ปุ๊บถึงจะได้ออกมาวางตามชั้นต่างๆ ตามที่ทุกคนได้เห็นกันตามนี้เลย Gaming Gear ครับ เรามีก็หลายรุ่นนะ ใครที่กำลังมองหาเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังพวกอุปกรณ์ gaming นะครับยังไงก็ทักมาได้เลย ซี พี ยู นะครับอยู่ในตู้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ซี พี ยู ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด นะครับ Gen สิบเจ็ด ยัน Gen สิบสาม มีหมดนะครับผม แล้วก็รวมไปถึงพวกนี้ครับ อุปกรณ์ network ต่างๆ ตัวรับ Wi-Fi นะครับ Printer ยู พี เอส นะครับ รวมไปถึงการ์ดจอพวกนี้นี่การ์ดจอไร้กล่องไร้กล่องแต่ดูสภาพครับ ไม่มีเกลือไม่มีสนิมนะครับ sink ใสเงาวับอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับผม อ่ะโอเค สายแลนก็มีขายนะครับลำโพงลำโพงมีหมดทุกอย่างเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มีหมดมาดูห้องช่าง
เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
อันนี้คือห้องช่างครับในนี้ก็กำลังงานซ่อมนะครับ งาน service ลูกค้าสำหรับลูกค้าเก่าอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็เป็นงานพวกอันนี้งานประกอบเตรียมส่งนะครับ แล้วก็แพ็คแพ็คชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำก็มีขายแยกนะครับ แพ็คคงแพ็คเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ งานมันก็เรื่อยๆนี้ก็เตรียมประกอบเตรียมส่งลูกค้านะครับผมอ่ะจบเรียบร้อย อันนี้อัปเกรดเหรอแพงใช่ไหม อัปเกรด
เค็มเค็มงานเค็ม
อ๋องานเคลมงาน service ดังนั้นแล้วอย่างที่บอกครับดูแลหลังการขายมันเป็นเรื่องปกติของ BOSS PC อยู่แล้วนะครับ ซื้อไปแล้วมีปัญหาโอเค เรา service ให้คุณอยู่แล้ว เราดูแลคุณอยู่แล้วนะครับ แผ่นรองเมาส์นี่เยอะแยะนะครับ เป็นร้อยร้อยแผ่น นะเอาไว้แถมนะครับไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ขายนะนี้แอดมินตอบในโทรศัพท์เร็วกว่านะครับนู่นไงแอดมินนั่นไงแอดมิน นะครับผมเยอะแยะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็โต๊ะแอดมิน Shopee กำลังถ่ายคลิปให้ผมอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้
ใช่
อันนี้ก็เป็นชื่อที่อยู่เตรียมส่งลูกค้าอะไรประมาณนี้นี่อันนี้ก็เป็นที่อยู่ อันนี้อันนี้อันนี้คือ อันนี้คือสินค้าอะไรวะ
เค็มน่าจะ
อ๋อเอเซนตินะครับ อะไรประมาณนี้ ดังนั้นแล้วร้านเรามาตรฐานแน่นอนนะครับ ใครมีปัญหา อยากสอบถาม อยากจะอะไรก็แล้วแต่อยากจะแซะอยากจะขิงทักมาโทรมาคุยได้เลย ยินดีให้บริการเรื่องคอมพิวเตอร์ ลูกค้ามีหลายประเภทครับ ดูแล้วหมั่นไส้ดูแล้วอยากซื้อนะครับผมดังนั้นแล้วได้หมดจัดได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการครับ ฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BOSS PC ครับ